โอเคครับ ณ ตอนนี้นะครับเราได้ในส่วนของการล็อกอินกรอกข้อมูล แล้วก็กดยืนยันการเข้าสู่สู่ระบบ รวมไปถึงการรอการล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยยังไม่ได้จดจำค่าหรือจดจำประวัติการล็อกอินเอาไว้ ทุกครั้งที่เรารันโปรแกรมแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ ก็จะมีการล็อกอินอย่างแบบนี้ซ้ำๆ ซึ่งแน่นอนว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะเฟซเขาไม่ชอบ แล้วเขาก็จะจับพฤติกรรมการใช้งานแบบผิดปกตินะครับ เราอาจจะถูกแบนชั่วคราวหรือบล็อกถาวรได้ ในคลิปนี้เราก็จะมาใช้เทคนิคทำให้เบราว์เซอร์ของเรามีการจดจำค่าการล็อกอินเอาไว้ โดยการสร้างโปรไฟล์ผู้ใช้งานเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ประจำนะครับ แต่ต้องย้ำว่าถ้าจะให้ดีแล้วการใช้งานที่เป็นมาตรฐานจริงๆควรจะเป็นเบราว์เซอร์ที่คุณเคยใช้งานมาก่อนนะครับกรณีถ้าคุณแบ่งแยกเบราว์เซอร์เอาไว้นะครับ ซึ่งในแน่นอนว่าในใน section นี้เนี่ยจะไม่ได้มีการแนะนำตรงนั้นเอาไว้นะครับ เอาไว้ผมมีเวลาจะมาบันทึกวิดีโอส่วนนั้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แยกต่างหาก ณ ตอนนี้เอาเฉพาะในส่วนของการสร้างโปรไฟล์เบราว์เซอร์ Chrome เพื่อที่เราจะได้เก็บประวัติการใช้งานเบราว์เซอร์และประวัติการล็อกอินเอาไว้ในเบราว์เซอร์ได้ครั้งต่อไปเวลาเราเปิดใช้งานเบราว์เซอร์เนี่ยตัวเบราว์เซอร์ก็จะดึงค่าการล็อกอินหรือค่าการใช้งานก่อนหน้านี้มาใช้งานทำให้เราไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำๆนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะทำการ sample ด้วยการสร้างโปรไฟล์เพียงหนึ่งโปรไฟล์นะครับ โดยการสร้างตัวแปรชื่อว่า profile name ขึ้นมาเพื่อสมมุตินะครับ ผมจะใช้ชื่อว่า profile underscore chrome หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้นำข้อมูลการใช้งานทั้งหมดเนี่ยมาไว้ใน path หรือตำแหน่งไฟล์ทั้งหมดที่เป็น profile Chrome มาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า pro path to profile Chrome นะครับ ซึ่งเราจะเอา bundle dir เนี่ยมาใช้งานนะครับ ก็จะเอาไว้ในโฟลเดอร์โปรแกรมนี่แหละนะครับ เพื่อไม่ให้ข้อมูลไปใช้การใช้งานเนี่ยไปอยู่ที่อื่น จะได้จัดสรรในเรื่องของไฟล์ขยะได้ง่ายนะครับ ต่อมาในส่วนของ Option Selenium นะครับ ผมก็จะเพิ่มในส่วนของ Option Argument ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ขีดขีด user ขีด data ขีด dir เท่ากับ แล้วก็เอาในส่วนของอตัว profile name มาใช้งานมามาเข้ามาวางนะครับ ขออภัยนะเป็นเป็น path to profile Chrome นะครับเข้ามาวาง อีกตัวหนึ่งก็คือคำสั่งเดิมนะครับ argument ขีดขีด profile แล้วก็ขีดครับ dir directory นะครับ แล้วก็ profile name มามาใส่ในช่องนี้นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราเพิ่มเป็น option เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราจะทดสอบรันโปรแกรมดูนะครับ โอเค คลิกขวาแล้วก็กดที่รันเลยนะครับรอสักครู่นะครับ อ่าเบราว์เซอร์มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังต้องต้องทำการล็อกอินเองอยู่นะครับ ครั้งแรกนะ ถ้านับรวมก่อนหน้านั้นก็คือเราได้ล็อกอินสองรอบนะครับผมขออนุญาตใส่ตัวครู่นะครับ ขอกดนะครับเชื่อถืออุปกรณ์โอเค เมื่อเราล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตัวหน้าโค้ดเนี่ยเราจะขึ้นว่า wait ตรงนี้แสดงว่าโค้ดได้ทำการหยุดการรอแล้ว ผมจะทำการ stop โค้ดนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าโค้ดที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ได้ผลจริง วิธีการของผมคือเมื่อ stop โค้ดเสร็จแล้วนะครับ ให้กด run ตัวโค้ดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้ว หน้าของระบบเฟซเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องล็อกอิน คือกล่าวคือเข้าไปในส่วนของหน้าโปรไฟล์เลย แสดงว่าโค้ดเรานั้นทำถูกต้องนะครับ คือจะไม่มีการล็อกอิน ขั้นตอนการล็อกอินจะหายไปนะครับคำถามคือแล้วไอการล็อกอินเนี่ยจะมีอีกไหมมีครับ เพราะว่าในส่วนของคุกกี้เบราว์เซอร์เนี่ยเขาจะมีอายุการการเก็บของเขา ถ้าเราไม่ได้รันโค้ดเป็นระยะเวลานานนะครับ การรันโค้ดครั้งต่อไปก็จะมีการล็อกอินแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นเทคนิคพื้นฐานนะครับ จริงๆจะมีเทคนิคอื่นๆอีกอย่างเช่น การดึงค่าคุกกี้มาเก็บไว้นะครับ แยกเป็นไฟล์ต่างหาก ไม่ว่าเราจะหยุดรันไปนานแค่ไหน พอเรามากดใช้งานโค้ดอีกทีหนึ่งโดยการดึงค่าคุกกี้เดิมมาใช้งาน สถานะการล็อกอินจะไม่มีหรือมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยนะครับเห็นไหมครับ พอรันเสร็จแล้วเนี่ยแสดงว่าโค้ดเราใช้งานได้นะครับ เพียงเท่านี้กระบวนการในเรื่องของการที่จะเข้าหน้าเฟซเพื่อที่จะไป warm นะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเปิดเข้าระบบเฟซล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่ถือว่าไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับลำดับต่อมาเมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีกิจกรรมอื่นๆที่จะต้องเสริมเข้าไปนะครับ อย่างเช่นการเลื่อนฟีดการกดไลค์หรือดูวิดีโออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับในวิดีโอถัดไป